สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวตาเกษตรนิวนะครับเนาะวันนี้บ่าวตาสีพามา เบิ่งวิธีการเก็บฝรั่งนะครับดูแบบใดเบิ่งไปใดครับว่ามันพอเก็บนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหลังจากที่เราห่อไปแล้วถ้าแม่นจื้อได้ก็คือนับจากเมื่อห่อไปประมาณ2 เดือนนะครับประมาณนะครับประมาณ60 วันนะครับลักษณะ เบิ่งจะ ลักษณะที่มันสีพอเอาได้คือมันสี ออกใสๆนะครับสีเขียวอ่อนๆอย่าเขียวเข้มนะครับสีเขียวจางๆนะครับ สีเขียวจางๆนี่คือเก็บได้แล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับให้เบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับสีเขียวจางๆนะครับผิวก็กระจ่างใสนะครับบ่ให้เขียวเข้มนะครับถ้าเขียวเข้มนี่คือยังเก็บบ่ได้นะครับให้เขียวจางๆ โอเคครับ และก็ลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือมันสี เบื้องจากห่อมันก็คือสีมนๆมันสีมนๆคืออย่างสีนะครับคือองค์ตรงมนๆอย่างสีเหลียวมานี่คือเห็น ฝรั่งนี่โผล่อยู่ลักษณะมันนี่คือให้สันนิษฐานได้เลยว่า มันก็ คือว่า พอเก็บแล้วนะครับ คือพอเก็บแล้วพอตัดแล้วนะครับว่าง่าย อันนี้บักสีดา พันธุ์กิมจูนะครับฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ ส่วนบาจานะครับปลอดสารครับ ปลอดสาร ลักษณะก็คือ เขียว เขียวแบบจางๆนะครับเขียวแบบใสๆนวลๆนะครับบ่แม่นเขียวเข้มแต่เขียวเข้มนี่ยังเก็บบ่ได้นะครับ ตูดกับสีมนๆอย่างนี้แหละครับ อันนี้คือปลอดสารนะครับฝรั่งปลอดสาร ครับ นี่ก็คือวิธีการสังเกตฝรั่งว่าเก็บได้หรือยังบ่เก็บนะครับ ครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามกดชอบกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตานำนะครับดา พบพ้อกันคลิปหน้าครับ กับสาระเด็ดๆโดนๆจากช่องบ่าวตาเกษตรนิวครับสำหรับ เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งกิมจูครับสวัสดีครับ